Hi สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดี สวัสดีนะคะนะคะนะคะ ตอนนี้อยู่กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารัก กับคลิป Pick a card ในหัวข้อที่ว่า ตอนนี้คนคนนั้นที่เพื่อนๆคิดถึงนึกถึงในเวลานี้ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนอยู่ในเวลานี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะ เรามาเช็คความรู้สึกกันทุกๆวันเลย เพราะว่ามนุษย์เราเปลี่ยนความคิดความรู้สึกไปทุกทุกวันทุกๆนาที ทุกๆวินาที ทุกๆชั่วโมงเหมือนแม่มดนี่เองนะคะ สามนาทีห้าอารมณ์ หนึ่งนาทีสามสิบแปดอารมณ์นั่นเองนะคะ <laughs> นะความรู้สึกของมนุษย์เราเปลี่ยนได้ทุกๆวันทุกๆเวลานั่นเองก็เลยเราก็เลยต้องมาเช็คความรู้สึกของเขาในทุกๆวันนั่นเองนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบการดูดวงอ่านไพ่ของแม่มดข้าวปุ้นสามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะแม่มดทิ้งเลขบัญชีไว้ให้แล้ว หรือจะสนับสนุนการทำช่องหรือการซื้อไพ่สำรับใหม่ของแม่มดได้นะคะแม่มดก็จะนำมาทำบุญต่อบุญต่อยอดนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะหรือจะทำบุญด้วยกันทำบุญค่าครูแม่มดด้วยกันกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดข้าวปุ้นได้ทำคลิปน่ารัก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 แบบนี้ต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะคะอย่าเบื่อ energy แม่มดนะแม่มดก็จะดีดดีดสดิ้งสดิ้งสดิ้งสเดวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แม่มดไม่ยอมแก่นะคะจะแก่แล้วแต่ก็ไม่ยอมนะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องไม่แก่นะคะไม่แก่แม้ผิวพรรณหน้าตาเราจะแก่แต่จิตใจเรายังเด็กยังแบบกระชุ่มกระชวยนะเพื่อน อ่ะแม่มดมีเพื่อนๆเลือกทั้งหมดสี่กล่อง กล่องที่หนึ่งสี เขียว กล่องที่สองสีขาว กล่องที่สามสี เหลืองและก็กล่องที่สี่สีแดง เพื่อนๆเลือกสีที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะหรือเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบก็ได้หนึ่งเขียวสองขาวสามเหลืองสี่แดงนะเพื่อนๆ เลือกได้ยังจ๊ะ เลือกได้ยัง ทำแบบนี้กันจะได้แคปไปทำเป็น หน้าจอ <laughs> ภาพ เลือกสีที่เพื่อนชอบเลยนะคะโอเคไหมได้ยังหนึ่งสอง กองที่หนึ่งนะคะสีเขียว แม่มดไม่ได้เช็คความสัมพันธ์นะคะแม่มดจะไปเช็คที่ ความรู้สึกของเขาเลยนะสาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันแม่มดครับผู้และเพื่อนๆที่เข้ามาเลือก กองที่หนึ่งสีเขียวนะคะด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าเชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าค่ะความรู้สึกของเขาคนนั้น ที่มีต่อเพื่อนที่น่ารักของแม่มดตอนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนของแม่มดอยู่คะ อะไรล่ะแม่มดตีคิ้วทำไม จริงไหมเนี่ย เฮ้ย สามใบพอแล้วมั้ง เกินไป เพื่อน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 ๆกองเนี้ยเกินไป ได้สำรับ ห้ามไหม ห้าวอน สิบถ้วย สิบเหรียญ The Lover Queen ถ้วยนะคะ Queen of Cup และใต้สำรับเป็นห้า วอนนะ โอเค ความรู้สึกของเขาตอนนี้คือ อยากบอกเธอว่ารัก หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ อ่อนแอทุกครั้ง แค่เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ บอกเป็นเพลงแล้วกัน ประมาณนี้เพื่อนๆลองไปฟังเพลงนี้ดูนะ คุณทำให้เขารู้สึก อบอุ่น อบอุ่นมากๆ เหมือนบ้าน เหมือนคนในครอบครัวดูดิ สิบถ้วยสิบเหรียญ เขารักคุณค่ะ The Lover เขารักคุณ คุณจะต้องเป็นแม่ที่ดีของเขา เป็นแม่ที่ดีของลูกของเขา <laughs> เป็นคุณแม่ที่ดี เป็นคุณพ่อที่ดี ถ้าคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเขา คุณจะต้องทำหน้าที่ ได้ดีมากๆ เป็นคนรักที่ดี ถ้ามีลูกมีเต้าด้วยกัน คุณก็จะต้องเลี้ยงลูกเติบโต เป็นอย่างดีแน่นอน เขามองคุณดีมาก เขามองคุณแบบว่า คุณน่าจะเกิดในครอบครัวที่อบอุ่น เกิดในครอบครัวที่เลี้ยงดูมาอย่างดี คุณน่าจะเป็นคนที่ มันเพียบพร้อมไปหมดแล้ว หน้าที่การงานการเงินหรือว่าสภาพแวดล้อมที่รายล้อมคุณน่ะ มันหล่อหลอมให้คุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนจริงใจ เป็นคนสดใส เป็นผู้ให้ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่งก็ได้ เป็นพ่อบ้านแม่เรือน เป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง ดูแลคนในบ้าน นะคะ ด้วยความสิบเหรียญ สิบถ้วยก็คือแบบว่าเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่ใจดี มีความเป็นคุณพ่อคุณแม่สูง เป็นคนที่ อืม เพียบพร้อมไปแล้วทุกอย่างอะ มองมุมไหนก็ใช่เลยอะ มองมุมไหนก็ต้องเป็นเธอ มองมุมไหนก็น่ารัก มองมุมไหนก็แบบ ทำไมถึงพร้อมทุกอย่างไปหมดซะขนาดนี้ ทำไมทำให้เขารู้สึกได้แบบ รู้สึกผูกพัน อยากจะ อยากจะแบบ หยิบยื่นความสัมพันธ์ให้คุณอะ อยากมีคุณในชีวิตแล้วล่ะ ในเวลาเนี้ย ถ้าเขารู้สึกกับคุณมากขนาดนี้นะ The Lover คือแบบเขารักคุณ เขารู้สึกรัก เสน่หาในตัวคุณ แต่ทุกอย่างก็ย่อมมีแต่ มันก็ยังมีอุปสรรคในความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันติดค่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขายังรู้สึกว่า มัน ห้าไม้มัน ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ได้มีแค่คุณกับเขาอะ มันเหมือนมันมันมีอะไรบางอย่างที่มันวุ่นวาย ห้าไม้มันคืออะไรที่มันวุ่นวาย มันถ้าเพื่อนเคยเห็น energy ของไพ่เอ่อ original อะมันจะเป็นคนหลายๆคนห้าคนที่ถือไม้มาตีกันถูกไหม มันจะเป็นแบบเนี่ยเห็นไหมเห็นงูไหม เห็นคนแบบถือไม้จะตีงูไหมมันเป็นความวุ่นวาย วุ่นวายคือผู้คนเอ่ย เอ่อความแตกต่างเอ่ยหรือว่าตัวคุณมีคนในครอบครัว หรือคุณน่ะมี commitment หรือเขามี commitment มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยากที่จะพัฒนาในความรู้สึกของเขานะ คุณเป็นทุกอย่างแล้ว เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว คุณเป็นทุกอย่างให้เขาแล้ว เป็นให้หมดได้ทุกทุกอย่างเลย นะ เป็นกระทั่งคนรักที่ดีในสายตาเขา แต่มันติด มันติดห้าไม้ มันติดที่ปัญหาผู้คนสถานการณ์ หรือว่าคุณมี commitment เขามี commitment มันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันยากที่จะพัฒนาในความรู้สึกของเขา แต่ถามว่าเขาจะสู้ไหม เขาพูดมองว่าเขาสู้ energy ห้าไม้ใบนี้คือเขาจะสู้เพื่อให้ได้คุณมาครอบครอง อืม ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆนะ ไม่พูดมากเจ็บคอนะคะ เขารักคุณ แล้วเขาก็จะสู้ค่ะ เขาจะไฟเพื่อให้ได้คุณเข้ามาในชีวิตของเขา เขาจะทำให้คุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา และเขาก็จะเอาตัวเองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ โอ้ my god ดีค่ะแม่มดชอบ ไปต่อที่คนกองที่สอง พี่สีขาวนะคะ สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันไม่หมดครับผู้และเพื่อนๆที่เข้ามาเลือกกองที่ สองนะคะ พี่ลูกเต๋าสีขาว เมื่อกี้เขาพูดพูดสีฟ้าหรือสีขาว พี่ลูกเต๋าสีขาวกองที่สองนะคะด้วยบุญบารมีของพระเจ้าชิติกาที่มีด้วยบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นเขาคนนั้นรู้สึกกับเพื่อนๆของแม่มดยังไงคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้ ความรู้สึกเวลานี้ Nine of Cups นะคะสองเหรียญ แปดบอลนะคะ The Fool The High Priestess แล้วก็ เด็กถ้วย ว้าว มาทั้งเด็กถ้วยอัศวินถ้วยเลยนะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากคุยกับคุณมากๆในเวลาเนี้ย เขาไม่รู้ว่าคุณพร้อมที่จะคุยกับเขาไหม แต่คุณน่ารักมาก คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่จริงใจมากๆ คนคนหนึ่งที่เขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง และเป็นคนที่จริงใจ มีความเป็นเด็ก มีความเวลาที่เป็นเด็กก็เป็นเด็กที่น่ารักสนุกสนาน หรือเวลาที่เป็นผู้ใหญ่คุณก็เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ให้ที่ดีด้วยนะคะ คุณเป็นคนที่มี มีบุคลิกแบบเวลาเป็นเด็กก็เป็นเด็กสนุกสนานร่าเริงสดใส เอ่อ หรือถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี เป็นคนแบบใจดีอ่ะ อืม ในสายตาเขาเขามองว่าคุณเป็นคนใจดีในความรู้สึกของเขานะ เขาก็อยากจะมอ มามอ <coughs> อยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณนะ เขาอยากจะไนท์คุณนะคะ อืม เขาอยากจะไนท์คุณนะ แล้วเขาก็ เขารู้สึกว่าเขาก็มั่นคงในความรู้สึกของเขานะ ที่มีต่อเพื่อนๆน่ะ ในความรู้สึกของเขาอะ แต่ energy ตอนเนี้ยคือเขาอยากคุยกับคุณ แต่ว่าไม่รู้ว่าคุณอะอยากคุยกับเขาไหม นะ คุณอะอยากคุยกับเขาไหม อืม ดูเหมือนคุณไม่ค่อยสนใจเขาอะ ดูดิ เขาอยากจะคุยด้วย อยากจะไนท์คุณ คือแบบ เวลานึกถึง หรือคิดถึงคุณอะ มันก็แบบ มีแต่อารมณ์แบบว่า อารมณ์มันพุ่งพล่านอะ อารมณ์มันแบบ คุณ พุ่งพล่านไปในในเชิงที่แบบว่าพยายามคุมตัวเองเหมือนกันนะ ว่าแบบเออจะเข้าหาคุณยังไง จะพูดกับคุณยังไง เขาคิดเยอะค่ะ คนคนนี้น่าจะคิดเยอะด้วย คิดเยอะแบบ ถ้าคุยเนี่ย จะคุยในรูปแบบไหน คุยในลักษณะยังไง คุณจะโอเคเขาไหม ถ้า ถ้าต้อง เอ่อ มีบทสนทนาด้วยกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้คุณดูแบบ ดูลันลา คุณดูแบบอิสระมากๆ ดู ดูแบบไม่ได้สน ไม่ได้สนใจเขา เออ เพราะคุณเป็นคนน่ารัก คุณก็เลยน่าจะมีคนเข้ามาคุยด้วยเยอะ เขาก็เลยกังวลเกี่ยวกับการที่แบบจะพูดคุยกับคุณจะติดต่อคุณยังไง แต่คนคนนี้อีกไม่นานเนาะ เนาะ ภาษาไม่หมด ลิ้นรัวหมดแล้ว ไม่หมดว่าอีกไม่นาน เดี๋ยวก็จะ มีการพูดคุยกันแหละ เดี๋ยวยังไง เขารู้หัวใจตัวเองมากๆก่อน ตอนเนี้ย อืม รู้หัวใจตัวเองมากๆก่อน ว่าเขาต้องการคุณไหม ยังอยากมีคุณในชีวิตหรือเปล่า ถ้าเขาต้องการคุณหรืออยากมีคุณในชีวิตเนี่ย เขาจะติดต่อมาหาเพื่อนๆค่ะ เขาจะติดต่อมาหาเพื่อนๆแน่นอนนะคะ ไม่เกิน เอ่อ สองเดือน แปดวัน ประมาณนี้ สองเดือนแปดวันเพื่อนนะ ไม่เกินแปดวัน หรือภายในสองเดือน คนคนนี้จะติดต่อมาหาเพื่อนๆนะคะ เมื่อเขารู้สึกชัดเจนกับหัวใจของเขาเมื่อไหร่ ว่าเขาต้องการคุณ เขาอยากคุยกับคุณ เขาอยากเข้ามาแบบไนท์คุณ อืม นะ ให้เขาไปจัดการความรู้สึกของเขาก่อนคนคนนี้ ให้เขาไป ทะเลาะกับตัวเองให้เรียบร้อยก่อนว่าจะเอายังไงกับคุณนะ พอเขาทะเลาะกับตัวเองจนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อมาหาเพื่อนนะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้คุยกันเลยนะ แต่เขาจะติดต่อมา แต่สำหรับคนที่ตอนนี้คุยคุยกันอยู่อ่ะ เออ เขาก็มองว่าคุณเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่จริงจังจริงใจ คนคนนึงเลยแหละ อืม ประมาณนี้นะคะ ในความรู้สึกของเขานะคะ คนกองที่สอง อ่ะ ไปต่อที่คนกองที่สามพี่สีเหลือง สาธุ สาธุ สาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กันไว้ครับเพื่อนเพื่อนที่เข้ามาเลือกพี่ลูกเต๋าสีเหลืองนะคะ พี่ลูกเต๋าสีเหลืองกองที่สาม นี่บุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆในเวลานี้ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อน ในเวลานี้ The Hermit เงียบไปแล้ว แปดวอนนะคะ แปดไม้ The Fool ฮะ ขึ้นมา คล้ายๆคนกองที่สอง เก้า เก้าดาบ อืม The Hangman ได้สำรับสิบเหรียญ เขาคิดมากจังอ่ะ อืม ทำไมเขาคิดมากจังเลยอ่ะ ได้สำรับสิบเหรียญ สิบเหรียญ สิบเหรียญ คือเขาก็มองว่าคุณเนี่ย คุณไม่โสดไหม เพื่อนๆของแม่มดตอนนี้คุณน่ะไม่โสดหรือเปล่า คุณน่าจะมีครอบครัวหรือคุณจะต้องดูแลครอบครัวหรือว่าคุณจะต้องแบบมีหน้าที่การงานที่คุณจะต้องทำ หลักๆคือคนคนนี้ที่คุณนึกถึงคิดถึงอยู่นะคะ ที่คุณมาถามถึงว่าเขารู้สึกยังไงคุณ เขาอะซุ่ม ซุ่มดูคุณอยู่นะ เขาก็ซุ่มดูคุณมาสักพักแล้วแหละว่าคุณจะเอายังไงกับเขา นะ เขาก็ศึกษาดูใจคุณหรือว่ามองคุณหรือว่าส่องคุณ เขาพูดมองว่าเขาส่องคุณนะ ส่องคุณผ่านโลกโซเชียลหรือส่องจากอะไรก็ตามอ่ะ เขาพยายามซุ่มดูคุณอยู่ พิจารณาคุณอยู่ว่า ถ้าเขากลับมาพูดคุยกับคุณ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นยังไง มันจะไปในทางที่ดีไหม มันจะทำให้เขาเครียด จะทำให้เขา toxic ไหม จะทำให้เขาปวดหัวไหม หรือตอนนี้คุณโสดไหม คุณมีใครอยู่ในในความสัมพันธ์ไหม ความรู้สึกของเขาคือเขาคิดเยอะมากเกี่ยวกับคุณ คือแบบหนึ่งอยากคุย คือแบบส่องคุณมานานแล้ว สนใจคุณมานานแล้วแหละ รู้สึกดีกับคุณมานานแล้ว อยากคุย อยากคุยด้วยในเวลาเนี้ย แต่คุณจะโอเคที่จะคุยกับเขาไหม ถ้าคุยกันแล้ว ถ้ากลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ย คุณจะทำให้เขาเครียดไหม คุณจะทำให้เขาแบบ ต้องมากังวลเกี่ยวกับตัวคุณไหม ถ้าคุณไม่โสดล่ะ เออ เนี่ย เขาก็มอง มองสองอย่าง เนี่ย The Fool คือคนโสด คนที่มีอิสระอยู่ด้วยตัวเอง คือคนโสด คนที่ยังไม่พร้อมกับความสัมพันธ์ สิบเหรียญก็คือคนที่แบบมีครอบครัวแล้ว มีฐานะการงานที่ดี หรือว่ามีความสัมพันธ์ มี commitment คือตอนนี้เขาลังเลมากๆอ่ะ เขาคิดว่าแบบ คุณไม่รู้ว่าคุณโสดหรือไม่โสด เข้าใจไหม คือเขาก็อยากคุยกับคุณ แต่เขาก็กลัว เขาก็คิดมากแบบว่า เออ ถ้ากลับมาคุย หรือว่ามาสานความสัมพันธ์ ถ้าเข้ามาในเวลาเนี้ยตอนเนี้ย เออ คุณ ถ้าคุณไม่โสดล่ะ เขาก็ <laughs> คง คงแบบเศร้าใจอะ ทุกข์ใจ แล้วก็คงจะ toxic อะในชีวิตเขาอะ เออ ถ้าคุณโสดก็โอเค ก็จะได้คุย แล้วก็จะเดินหน้าความสัมพันธ์ ให้มันเป็น The Fool อ่า ให้มันฟูฟูกันไป อืม ตอนนี้เขาก็ เพื่อนๆอาจจะไม่ได้แสดงตัวตนไหมในโลกโซเชียลหรือว่าอะไรอะไม่ได้เปิดเผยว่าแบบโสด สนิท แล้วก็ไม่ได้เปิดเผยว่าโอเคมีคนคุยนะมีแฟนนะอะไรแบบเนี้ยเออตอนนี้เขาคิดมากเขาเขาคิดเรื่องเพื่อนเยอะมากๆคือเขาส่องคุณแล้วเขาก็คิดว่าแบบนั่นแหละสิ่งที่เขาคิดคือไม่รู้ว่าคุณอะโสดอยู่ไหมตอนนี้ถ้าโสดก็อยากจะคุยด้วยนะอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะหรือถ้า คุณอ่าถ้าโสดเขาอยากจะกลับเข้ามาคุยแต่ถ้าคุณไม่โสดเขาก็แบบ คงจะเอาไว้ก่อน ค่อยมาสานความสัมพันธ์กันตอนที่คุณพร้อมดีกว่าเพราะเขาไม่อยาก ไม่อยากต้องมาเป็นกังวลเพราะคุณไม่อยากเครียดเพราะคุณ ในเวลานี้นะคะสิ่งที่เขาเอ่อ รู้สึกกับคุณนะนะเขาสับสนตัวเขาเองว่าเขาคิดกับคุณว่าแบบตอนเนี้ยคุณมีใครหรือยังหรือยังไม่มีนะคะ โอเคถ้าเพื่อนยังไม่มีเพื่อนก็ส่งซิกให้เขาหน่อยหรือขึ้นสถานะว่าแบบว่าเออว่างเด้อที่ไม่มีคนคุยถ้าอยากคุยก็ทักมาอะไรแบบเนี้ย <laughs> นะนะเพื่อนหรือถ้าคุณมีคนคุยแล้วคุณก็ ก็ไม่รู้ก็ปล่อยให้เขาคิดคิดไปเองก็ได้เออถ้าเพื่อนๆยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวคนของเพื่อนนะคะ นะ คนที่คุณมาถามถึงอาจจะเป็นคนเก่าๆไหมที่เคยมีปัญหามีประเด็นกันนะที่ไม่ได้คุยกันมานานแล้วตอนนี้เขาอยากจะกลับเข้ามาคุยกับคุณแต่เขาไม่มั่นใจในตัวคุณนะคะว่าคุณ มีใครหรือเปล่าในเวลานี้ อ่ะไปต่อคนกองสุดท้ายสีแดงค่ะกองที่สี่ สาธุสาธุสาธุขอผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดเขาเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สี่นะคะได้บุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะเขาคนนั้นคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้ ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเพื่อนของดิฉันในเวลานี้ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวอย่าพึ่งใบแรกเอง อือหือ เอออะไรล่ะเยแม่มดบ้าบอคอหอยพ่อ ได้สำรับ The Fool มาสามสำรับเลย ไม่ใช่ The Fool มาสามกองเลย Fool อีกแล้ว Fool กันไป Fool Fool ไปสิเพื่อน Queen เหรียญนะคะ Queen เหรียญเด็กดาบเจ็ดเหรียญ Queen ไม้แล้วก็แปดนะ แปดดาบนะคะ โอเค ความรู้สึกที่เขามีกับคุณตอนนี้คือ ทำไมคุณมันดูดีจังเลยอ่ะ คุณดูดีมากๆเลยในสายตาเขาอ่ะ นะคุณอาจจะเป็นคนโสดก็ได้ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มีใครหรือว่าอะไรคุณอาจจะแบบคิดเยอะกับความสัมพันธ์เขามองว่าคุณน่ะน่าจะเลือกเยอะคิดเยอะคิดมากคิดอะไรมากมายแบบว่า ทำไมมันยุ่งยากจังเลยแบบในความคิดของคุณด้วยความที่คุณเป็นแบบนี้ไง ก็ฉันสวย ก็ฉันแบบสวยรวยเก่ง perfect แต่งตัวก็ดูดี ใครๆก็อยากจะเข้ามาในชีวิตของฉัน ใครๆก็อยากจะมามอบเหรียญที่น่ารักของเขาให้ฉัน แต่ฉันก็ยังเก็บเหรียญ ที่อันมีค่าทรงคุณค่าของฉันอยู่ในความรู้สึกของเขานะ คุณดูดีมากๆในสายตาเขา คุณเป็นคนทำงานเก่ง เป็นคนแต่งตัวดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์ น่าจะเป็นคนเข้าหาเยอะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกได้เก่ง เก็บความรู้สึกได้ดี แล้วคุณก็น่าจะช่างเลือกใครก็ตามเข้ามาในชีวิตของคุณ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ มีความพราว มีความมีเสน่ห์ น่าจะช่างเลือกเลยแหละ อืม นะ แล้วเขาก็ส่องคุณนะ เขามีพลังงานของการแบบแอบส่องแอบมองเนี่ย เจ็ดเหรียญเนี่ย เนี่ย เจ็ดเหรียญหนึ่งดาบเนี่ย เด็กถือดาบ มีความแบบอยากรู้ อยากรู้เรื่องเพื่อนแบบ เพื่อนมีใคร เพื่อนคุยกับใครไหม อะไรอย่างงี้ ว่าเขาแบบเขาก็กังวล เขามีความกังวลเขาแบบว่าเพื่อนอะมีคล้ายๆคนกองที่สาม กองที่สามคุณมาดูถึงกองที่สี่ด้วยหรือเปล่า มันก็เลยเห็นในจี้คล้ายกัน เขามีความกังวลว่าแบบเออ ส่องแล้วก็เครียด ส่องแล้วก็แบบอยู่กับตัวเองแบบนั่งเครียดแบบโอ้ดูดีขนาดนี้ ป่านนี้มี มีคนงาบไปกินแล้วมั้ง ถ้าสวยถ้าหล่อขนาดนี้สงสัยตอนนี้น่าจะมีคนคุยเลยแหละ เขา เขา เขาพูดบอกว่าเขาเอาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ เขาคิดเรื่องคุณเยอะเหมือนกันนะ อืม คุณบล็อกเขาไหมอ่ะ คุณได้บล็อกเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาบล็อกคุณ แต่ว่าเขาพูดบอกว่ามัน มันบล็อกกันไม่ได้ มันมีการส่อง มันมีการเห็นกันอยู่อ่ะ เออ มัน มัน มันเห็นกันอ่ะ เขาเห็นคุณนะคะ น่าจะไม่ได้บล็อกหรอก แต่ถ้าบล็อกน่าจะบล็อกความรู้สึก คุณน่าจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้เขาได้รู้ว่าเขา อ่า มันมีการปิดกั้นความรู้สึก หรือว่าตัวคุณตอนเนี้ย ปัญหาในชีวิตของคุณมันเยอะ เขาก็มองว่าคุณน่าจะมีปัญหาเยอะมากๆ ที่ล้อมรอบตัวคุณอยู่ในเวลาเนี้ย มันเลยทำให้ เขา กับคุณห่างไกลกันไหม ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันไหม ในความรู้สึกของเขาอะนะ เขาอยากให้แบบปัญหาเนี้ยมันคลี่คลายไปเร็วๆจังเลยอะ เพื่อจะได้แบบมาเจอคุณมาสานความสัมพันธ์กับคุณ จะได้ไม่ต้องส่องคุณแค่โลกโซเชียลอยู่ในเวลาเนี้ย แบบแล้วก็คิดไปเองว่าคุณมีใครหรือยัง คุณทำอะไรอยู่ คุณกินข้าวหรือยัง คุณแบบ มีใครมาจีบคุณไหม คุณดูดีขนาดนี้ ใครเข้ามาแบบ มาจีบมาขอความรักจากคุณหรือเปล่า หรือคุณไปปันใจให้ใครแล้ว คนคนนี้ก็มีคนมีความคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับตัวคุณมากๆเลยนะ ว่าคุณแบบเออมีใครใหม่หรือยัง หรือมีใครเข้ามาจีบคุณไหม อะไรแบบเนี้ย อืม นะคะ ในเวลาเนี้ยนะ เพราะคุณเป็นคนที่แบบว่าดูอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเอง คุณดูเลอค่า ดูทรงคุณค่า ดูแบบว่า ดูสวย ดูพราว ดูมีเสน่ห์มากๆ ดูออร่ามากๆในเวลาเนี้ย ในสิ่งที่เขาคิดอะ อืม นะ คิดแล้วก็เสียดาย คิดแล้วก็เสียใจ คิดแล้วก็แบบ เออ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ อารมณ์ประมาณนี้ ในสิ่งที่เขา คิดแล้วก็รู้สึกกับคุณแล้วนะคะ อืม นะ เพื่อนๆ แม่มดข้าวปุ้นมาส่งพลังงาน คนกองที่สี่ประมาณนี้แล้วกันค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขไม่มากกันนะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีต่อใจเพื่อนๆก็ไม่ต้องเก็บไปคิดนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อเป็นนิทานนั่นละนั่นละนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้แม่มดข้าวปุ้นคงต้องล่ำลาไปแล้ว บ๊ายบาย บาย